Next Gen Ford Everest ถือว่ามีการพัฒนาตัวรถให้มีความหรูมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งยังมีเกรดสปอร์ตที่มาพร้อมการตกแต่งคมเข้ม แต่สำหรับเวอร์ชั่นที่ยังไม่มีการแนะนำคือแนวลุย ในปีที่ผ่านมามีภาพจดสิทธิบัตรของ Everest ใหม่ ว่ากันว่าจะเป็นเกรด Wildtrak ทั้งยังมีการจับภาพรุ่นดังกล่าวขณะวิ่งทดสอบในประเทศไทยด้วยนะครับ ล่าสุดมีการเผยโฉมครั้งแรกแล้วในตลาดนิวซีแลนด์ พร้อมรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงดังนี้ Ford Everest Wildtrak จะเป็นตัวแทรกกลางระหว่างเกรดสปอร์ตและแพลทินัม แน่นอนว่ารูปแบบการตกแต่งจะเป็นแบบเดียวกับ Ranger Wildtrak ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังภายนอก โดยหน้าตานั้นยกมาจากกระบะ Ranger เลยนะครับ และเพิ่มอักษรโลโก้ Wildtrak สีดำบริเวณฝากระโปรงหน้า ในส่วนล้ออลลอย two-tone มีขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้ว ซึ่งเป็นลวดลายที่อยู่ใน Ranger Wildtrak บางตลาด เช่นแอฟริกาใต้ รวมถึงการตกแต่งรอบตัวรถจะเป็นสีเทาเข้ม ทั้งโลโก้ข้างประตู คิ้วกระจกหน้าต่าง กระจกมองข้าง และชุดแต่งด้านท้ายของตัวรถ สำหรับภายในได้ DNA จาก Ranger Wildtrak เช่นกัน คือมาในโทนสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้ม พร้อมปักโลโก้ Wildtrak สำหรับเบาะคู่หน้า โดยในนิวซีแลนด์จะได้หน้าจอกลางขนาด 8 นิ้ว ส่วนหน้าจอ 12.4 นิ้ว อาจจะเป็นสเปคในบางตลาดนะครับ ขุมพลังของ Everest Wildtrak ในนิวซีแลนด์ ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล V6 ขนาด 3,000 ซีซี ให้กำลัง 250 แรงม้าที่ 3,250 รอบต่อนาที แรงบิด 600 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,250 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ พร้อมขับเคลื่อน4ล้อ full time สำหรับราคาจำหน่ายในนิวซีแลนด์ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ โดยการทำตลาดจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มีแนวโน้มว่าเวอร์ชันดังกล่าวจะมีการทำตลาดในออสเตรเลีย ส่วนเมืองไทยที่เป็นฐานการผลิต และมีการนำรุ่นดังกล่าววิ่งทดสอบด้วยนะครับ จับตาว่าคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้รุ่นนี้ด้วยหรือไม่